และสำหรับประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างอินโดนีเซียกำลังจะมีการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ ท่ามกลางการจับตามองถึงความเป็นห่วงเรื่องวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อประธานาธิบดีโจโกวิโดโดอยู่แล้วว่าควรที่จะเลื่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นออกไป ซึ่งเขาก็เลื่อนนะคะ จากตอนแรกที่ตั้งเป้าไว้ วางกำหนดการไว้ว่าจะต้องเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน แต่พอมีเสียงท้วงติงด้วยเรื่องโควิด สิบเก้า เขาก็ประกาศเลื่อนมาเป็นวันที่ เก้า ธันวาคม เป็นการเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐ แล้วก็นายกเทศมนตรีทั่วประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบ คน แต่คราวนี้ก็ทนเสียงต่อต้านไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องประกาศเดินหน้าจัดการเลือกตั้งในวันพุธนี้แหละค่ะ หมายความว่าคนอินโดนีเซียกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ช่วงนี้ได้เห็นบรรดาผู้สมัครก็หาเสียงกันทางซูมทาง ติ๊กต็อก หรือว่าส่ง ข้อความสั้นๆไปยังคนที่น่าจะออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ขณะนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอินโดนีเซียยังจำกัดวงไม่อยู่และถือว่าเป็นประเทศที่ถูกกระทบหนักที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีคนติดเชื้อไปแล้ว ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คนค่ะ